การเป็นเทรดเดอร์มันคือการใช้ใจลงไปอยู่ในตลาดที่มีการแลกเปลี่ยนหรือการผันผวนอะมันเป็นการท้าทายว่าใจเราอะจะนิ่งและอยู่กับเขาและเชื่อมั่นในตลาดนี้มากพอไหมฉันสำเร็จคนที่เข้ามาเจอฉันอะจะต้องโชคดีเป็นคนที่โชคดีมากๆและเขาจะเป็นคนสำเร็จคนต่อไป ก่อนที่ตาจะเข้ามาเป็นเทรดเดอร์ค่ะ เมื่อก่อนก็เป็น MC เป็นพริตตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล่นละครอะไรอย่างเงี้ยมาก่อน แล้วก็มีการผันตัวเป็นแม่บ้าน ก็คือเป็นคุณแม่แบบ full time อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเราหยุดไปอ่ะ เหมือนเราเป็นคนเคยมีรายได้เนาะ มันก็มีคำถามว่าแล้วอาชีพอะไรที่มันจะทำให้เราอ่ะสามารถที่จะหาเงินได้ โดยที่เรายังเลี้ยงลูกได้ เราก็เลยผันตัวมาเจออาชีพเทรดเดอร์อะที่มันเป็นอาชีพที่ทำงานที่ไหนก็ได้ ออนไลน์จะอยู่ที่นอกบ้านในบ้าน ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตกับมือถือสักเครื่องหนึ่งอะมันก็ผลิตเงินได้แล้ว ก็เลยผันตัวเป็นเทรดเดอร์ค่ะ จริงๆความฝันน่ะมันไม่ได้เป็นอาชีพที่มันเฉพาะเจาะจงอะตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นความฝันที่บอกว่าทำอะไรก็ได้ให้เรามีรายได้หรือชีวิตที่ดีขึ้นและเลี้ยงคนในครอบครัวได้ อันนี้มันคือความฝันเดียวเลย เพราะว่าในอาชีพที่เราทำอะเราค่อนข้างจะเป็นคนรักอิสระ เราก็เลยจะทำงานที่เป็นค่อนข้างจะเป็นฟรีแลนซ์ มันก็เลยเป็นความฝันเดียวของเราเลยว่าเราจะทำงานจะวิ่งวันละ1งาน2งานก็ได้ แต่ให้มีรายได้เพื่อดูแลครอบครัว มันคือความฝันเดียวจริงๆ เมื่อย้อนกลับไปสักประมาณ 3-4 ปีที่แล้วอ่ะ มันเริ่มจะมี Forex เข้ามาในประเทศไทยเยอะขึ้น แต่มันจะมาในรูปแบบที่ค่อนข้างจะเป็นลบอะ negative ก็คือฝากเทรดก็คือเราเอาเงินไปให้เขา แล้วเขาก็ไปทำอะไรก็ไม่รู้ แล้วแรกๆมันก็ได้แหละ แต่พอผ่านไปสัก 2-3 เดือน มันเริ่มไม่ได้แล้ว เราเลยมีความคิดเห็นว่าเฮ้ยตกลง Forex เนี่ยมันมีจริงๆไหมในประเทศไทยและต่างประเทศ เราก็เลยแบบว่าลองไปศึกษาดูเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็เริ่มไปจากตามซิกเขาอะไรเงี้ยเรื่อยๆค่ะ จนเรารู้สึกว่าเอ้ยจริงๆ Forex อะ มันผลิตเงินได้จริงๆนะ เราก็เลยลองหาสถาบันที่แบบมีการสอนแบบจริงจัง หรือว่าให้เราอะเข้าใจง่ายและรู้จักกับมันจริงๆอะเราก็เลยแบบรู้ว่า Forex มันมีจริงๆ แล้วก็มาเจอที่ Bravo เนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่ท้าทายสำหรับการเป็นเทรดเดอร์คือใจ การเป็นเทรดเดอร์มันคือการใช้ใจลงไปอยู่ในตลาดที่มีการแลกเปลี่ยนหรือการผันผวนอะมันเป็นการท้าทายว่าใจเราอะจะนิ่งและอยู่กับเขาและเชื่อมั่นในตลาดนี้มากพอไหม ส่วนในเรื่องของการเป็นโค้ชอะมันคือเรื่องที่เราอะปลุกศักยภาพของตัวเราขึ้นมา เพื่อส่งต่อในสิ่งที่เราได้เรียนรู้มา ให้กับคนอื่นเข้าใจเหมือนที่เราเข้าใจหรือเปล่ามันคือความท้าทายที่มันไม่เหมือนกัน เพราะนักการเทรดด้วยตัวเองอ่ะมันคือการที่ใจเราอ่ะเชื่อมันไหมล่ะว่าอาชีพ Forex เนี้ยอาชีพเทรดเดอร์เนี้ยมันสามารถผลิตเงินและเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆแต่การเป็นโค้ชท้าทายอีกอย่างก็คือว่าเมื่อเราเทรดได้แล้วมาเป็นโค้ชส่งต่อ แล้วเราอ่ะสามารถทำให้ชีวิตอีกคนหนึ่งหรืออีกหลายๆคนที่เราส่งต่อไปให้เขาอ่ะเปลี่ยนชีวิตได้เหมือนที่เราเชื่อหรือเปล่า มันเป็นการท้าทายที่แบบสองมิติอ่ะด้วยตัวเราเองและด้วยคนอื่น ประมาณนั้นค่ะ <laughs> เลี้ยงลูก <laughs> คิดว่าน่าจะเลี้ยงลูกจริงๆเป็นคนที่ไม่ได้อยู่เฉยอะ ยังไงก็จะหาอะไรทำอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบอาจจะตอบสนองเราความต้องการของเราอิสระของเราหรือรวมถึงตอบสนองลูกในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ทำอะไรเลยก็ อาจจะกลับไปเดินเส้นทางเดิมแบบเป็น MC หรือรับละครหรือว่าในทางแบบอาจจะเป็นเบื้องหลังแล้วอะไรเงี้ยเพราะเราโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การที่เรามาอยู่กับสังคม Bravo อะมันเปลี่ยนนะ ไม่ใช่เปลี่ยนแค่เรื่องของอาชีพมันคือเปลี่ยนชีวิตเราเลยดีกว่าทั้งความคิดทั้งการกระทำของเราทั้งแบบ mindset ที่เราเคยเป็นอีกแบบหนึ่งอะพอมาอยู่ใน Bravo อะมันทำให้เราคิดกลับอีกด้านหนึ่งในด้านที่มันดีขึ้นอย่างเมื่อก่อนนะเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการที่เราอยู่ในสังคมอื่นๆอะมันอาจจะมีในเรื่องของแง่ลบเข้ามามันทำให้เราอะไหลไปตามฝั่งลบแต่การที่มาอยู่กับ Bravo อะต่อให้เราไปเจอเรื่องที่มันลบมากๆที่เนี่ยเขาสอนให้เราอะคิดบวก คือมันจะมีคำหนึ่งที่อาจารย์เต้ยเคยบอกว่าคิดอะไรไม่ออกคิดบวกไว้ก่อนการที่เราไปเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆอะมันทำให้เราอะโตขึ้นทำให้เราคิดได้ว่า ไม่เป็นไร แล้วมันทำอะไรหรือว่ามีอะไรแง่ดีให้กับเราได้บ้างหรือสอนให้เราปล่อยวางได้มากขึ้นอะการที่อยู่สังคม Bravo มันไม่ใช่ว่าเรื่องนี้ใครจะมาสอนได้อะแต่ Bravo คือพร้อมสอนที่เนี่ยคือมันพร้อมที่จะให้แบบแบมาดิ คือไม่ต้องแบก็ได้แบบบางที่จะแบบฉันขอร้องนะเปล่าแต่ที่เนี่ยจะเป็นแบบ มานี่พี่ให้พี่ให้ให้อีกให้ให้จนแบบให้จนกว่าแกจะรับไม่ไหวอะแต่ถ้าใครที่เข้ามาสัมผัสกับสังคม Bravo จริงๆอะจะรู้ว่าเหมือนเป็นการเสพติดยิ่งอยู่ยิ่งอยากอยู่ยิ่งรู้จักยิ่งอยากเจอยิ่งรู้จักยิ่งอยากอยู่ไปเรื่อยๆไม่ได้แบบอยากออกไปจากสังคม Bravo เลยอะมันอาจจะเกินคำบรรยายต่างๆเลยแต่จะบอกว่าการที่อยู่กับ Bravo แล้วอะมันเหมือนเป็นการเสพติดอะไรบางอย่างในสังคม Bravo จริงๆอะเพราะว่ามันแวดล้อมด้วยคนที่มี mindset ที่ดีเป็นความคิดที่เป็นความคิดเดียวกัน เราก็พร้อมที่จะแบบดึงกันไปโดยที่ไม่มีการแบบแข่งขันกันอะมันมีแต่ว่าทำดิ ทำฉันเชื่อว่าแกทำได้และทำได้อีกขุดมันออกมาศักยภาพที่มีในตัวขุดออกมาเนี่ยคือที่เนี่ยคือ Bravo ให้แบบนี้เลยอะเท่าที่แบบตักสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ย อาจารย์เต้ยและอาจารย์ซิงก็คือแบบคนที่เป็นโค้ชในรุ่นแรกก็คือแบบว่าอาจารย์เต้ยและอาจารย์ซิงอ่ะเป็นผู้ก่อตั้งที่นี่ใช่ไหมเขาไม่ได้สำเร็จแค่ตัวคนเดียวอ่ะเขาพร้อมที่จะดึงให้คนอื่นสำเร็จขึ้นมาได้อีกอ่ะเราเลยมีเป้าหมายเดียวกับเขาเลยว่าในจุดที่เราอ่ะเติบโตมาเป็นขั้นเป็นตอนตั้งแต่แบบ 100x ขึ้นมาเป็น leader จนมาถึง Bravo Coach อ่ะมันเลยทำให้เราอ่ะมีความคิดเดียวเลยว่า ฉันสำเร็จคนที่เข้ามาเจอฉันอ่ะจะต้องโชคดีเป็นคนที่โชคดีมากๆและเขาจะเป็นคนสำเร็จคนต่อไปคนที่จะเข้ามาในอาชีพเทรดเดอร์เนี่ยต้องบอกว่าใจเย็นๆใช้คำว่าใจเย็นๆขอให้ทุกคนเชื่อว่าอาชีพนี้ มีคนสำเร็จจริงๆอย่างที่เราเชื่อแต่ในทุกการสำเร็จมันจะต้องใช้การที่ก้าวไปทีละก้าวแล้วก้าวไหนที่มันจะทำให้เราสำเร็จได้ง่ายขึ้นก็คือหาคนสำเร็จแล้วเราก็ทำตามเขาง่ายมากแต่สิ่งสำคัญเลยคืออยากจะบอกว่าให้ใจเย็นๆหน่อยอย่าไปเร่งหรือกระโดดตัวเองมากเกินไปการที่เราค่อยๆเดินค่อยๆเดินไปมันจะเห็นบทเรียนระหว่างเส้นทางมันทำให้เรายิ่งเติบโตแล้วเราก็ยิ่งสะสมประสบการณ์ต่างๆจนไปถึงแบบจุดที่เราสำเร็จได้แน่นอนแล้วก็ขอให้เชื่อว่าอาชีพเนี้ย มันมีคนสำเร็จและเราก็เป็นคนหนึ่งในคนสำเร็จนั้นได้แน่นอนค่ะ